วันนี้ตื่นตื่น เดี๋ยวเราจะไปตกปลากัน
อะไรตา
เออไปตกปลา
อ้าวพ่อลืมปิดน้ำอีกแล้ว
<laughs> ทำยังไงดีเนี่ย คิดแล้วก็คิดไม่ออกเลย อ๋อ ตา ตาสอนการบ้านให้ผมหน่อย
ไหนตัวไหนบวกตัวไหนก่อน ไหนวะ บวกตรงไหนก่อนเว้ย ถ้าไม่รู้เรื่องวะ ให้ไปถามพ่อดูดิ
พ่อ
มีอะไร
สอนการบ้านให้ผมหน่อย
ไหนดูสิ อันนี้บอกตรงนี้นะนี่บอกตรงนี้นะ นี่บอกตรงนี้นะเข้าใจนะ
เข้าใจครับ เอ๊ะ ทำไมตาทำไม่ได้นะ เมื่อก่อนยังเก่งอยู่เลย
น้อยตื่นตื่นไปดูอุลตร้าแมนกัน
อืม แต่ผมชอบสไปเดอร์แมนมากกว่า
เปิดตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยตา มันเปิดตรงนี้
<laughs> ถ้าตาว่าแล้วมันเปิดตรงนี้เหรอ
พ่อบอกว่าเข้ามาสิเข้ามาสิแม่บอกไม่ต้องเข้ามานะปิดประตูแล้วนะ
เดี๋ยวตาจะมีอะไรจะให้นะ
แต่ผมชอบสไปเดอร์แมนมากกว่า
อีกแล้วพ่อลืมปิดตู้เย็นอีกแล้ว เอ๊ะแล้วตอนรีบมาอยู่นี่ได้ยังไงอ่ะ
ตามันจะลืมอะไรนะวะ โอ้ย
สวัสดีค่ะ พบกับนัตตี้และรายการ หมอค่ะ รายการที่จะพาทุกท่านไปเก็ตกับเคล็ดลับสุขภาพ วันนี้จะพาไปรู้จักกับโรคสมองเสื่อมโอ้ น่ากลัว พบได้บ่อยในผู้สูงอายุ จริงๆแล้วมันก็เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติและสังขาร ดิฉันมีอาการของโรคนี้มาฝาก ไปชมสถานการณ์ตัวอย่างกันเลยค่ะ มีอาการหลงลืมยังคิดยังทำ
หลงลืม
ฮัลโหล รักนะจิบิจิบิ เดี๋ยวนะโทรศัพท์ฉัน โทรศัพท์ฉันอยู่ไหนอะ อ๋อ โทรศัพท์ฉันอยู่นี่ อาการต่อไป ไม่สามารถแก้ไขปัญหาง่ายๆได้
หาทางจดเลขง่ายๆไม่ได้
วันนี้อยากดูทีวีอ่ะ ทีวีเปิดไงอ่ะ เปิดไงอ่ะ เปิดไม่ได้อ่ะ ช่วยฉันเปิดหน่อย โอ๊ย และที่ร้ายแรงที่สุด ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ลืมทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นไม่สามารถควบคุมอุจจาระและปัสสาวะได้ เออ
โอ้
ถ้าผู้ชมพบเห็นอาการเบื้องต้นดังกล่าวแล้วควรรีบพาไปพบแพทย์เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โอ้ พ่อตาเป็นโรคสมองเสื่อม
วันนี้พ่อเหนื่อยขอพักผ่อนก่อน
แต่เราต้องพาตาไปหาหมอนะ
เออน่าไว้วันหลังก่อน
วันนี้สุขสันต์วันเกิดหนูนะ
ตาวันนี้ไม่ใช่วันเกิดผม
อ่าสุขสันต์วันเกิดนะลูก อ่ะเดี๋ยวพ่อมีอะไรจะให้หลับตานะหนึ่งสองสามนี่ไง ดูอุลตร้าแมนของชอบลูกใช่ไหมมีเสียงด้วย
ขอโทษครับพ่อ ผมรักพ่อนะครับ สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ แล้ววันนี้เป็นอะไรมาล่ะครับ
อ๋อตาเสื่อม
เฮ้ย
ไม่ใช่ครับผมพูดผิดตาเป็นโรคสมองเสื่อม
ครับโรคนี้นะครับจะเกิดกับผู้สูงอายุนะครับเมื่อเป็นแล้วจะรักษาไม่หายแต่หมอมีวิธีแนะนำนะครับกรุณาฟังหมอให้จบนะครับ
มีเว
ลาสักสองสามนาทีไหม ถ้าลุงไม่ยุ่งอะไร ขอหมอคุยด้วยสองสามคำ มีเรื่องราวบอกกล่าวให้ลุงได้ฟัง ย่อมาแล้วเหลือแค่สั้นๆ แค่ที่มันสำคัญจริงๆ กรุณาฟังฟังหมอให้จบ จบ จบ แล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ ถ้าลุงมีเวลาพอให้รบกวนได้ ช่วยให้ความใส่ใจสักนิดหนึ่ง กลับบ้านไปอย่าดื่มสุราไม่สูบบุหรี่และจะให้ดีออกกำลังกายอยู่เป็นประจำและงดไขมันอาหารหวานเค็มอยู่ทุกเช้าค่ำคุณลุงจะทำได้ไหม ต้องมีคนอยู่เคียงกายให้ลุงเป็นคนรู้สึกผ่อนคลายตลอดชีวิตไม่เครียดอะไรใครคนให้ความใส่ใจหมอเห็นว่าใช่แต่ยังไม่มีผู้ใดเข้าใจหมอถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลย จะถามอะไรกับหมอ ก็ถามเลย มีข้อสงสัยอะไรไหมครับ
ลึกซึ้ง